สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันในช่อง YouTube นะครับหรือว่าติดตามกันใน Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดมีมีดนะครับ เหล็กตะไบนะครับ มานำเสนอนะครับเหล็กตะไบตีร้อนนะครับ มาพร้อมกับฝักไม้นะครับ ฝังหมุด ทองเหลืองอยู่ 6 จุดนะครับ ที่ฝักนะครับ แล้วก็ด้ามเป็นประกบนะครับ ฝังหมุดทองแดงอยู่ 3 จุดนะครับ งานก็เป็นงานตีร้อนนะครับ ด้ามก็ทำเป็นฟูลแทงนะครับ ให้จับกระชับมือนะครับ มาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ เล่มนี้ก็ ของพี่สุชาตินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานตะไบนะครับ เหน็บฟันช้างนะครับสวยๆนะครับ เป็นเหล็กตะไบนะครับ งานตะไบตีร้อนนะครับ เล่มนี้นะครับ มาดูกันนิดนึงนะครับ ด้ามก็ยาวประมาณ 5 นิ้วนะครับ ใบยาว 10 นิ้วนะครับ แล้วก็กว้างก็นิ้วนิดๆนะครับ เอาไปใช้แล่ใช้ ฟันนะครับ หลับเนื้อนะครับแล่เนื้อนะครับ มาดูความคมนะครับทดสอบความคมให้พี่สุชาตินิดนึงนะครับ ความวางนะครับวางเทียบนะครับคมจะบางมากนะครับเหล็กตะไบนะครับตีร้อนนะครับ ตะไบก็เป็นขอนคู่นะครับเล่มนี้นะครับ อบชุบก็ตามสูตรของผมนะครับเปิดคมให้ก็เป็นรูปตัววีนะครับ พี่ก็จะไปใช้นะครับงานนี้เล่มนี้ส่งขึ้นที่พะเยานะครับ ส่งไปพะเยานะครับ ลูกค้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตะไบตีร้อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับได้ทำคลิปให้ดูนะครับต่อไป ฟันไม้กันแก่นให้ดูนะครับ นี่ ฟันไม้นะครับ ฟันไม้ฟันอะไรได้หมดนะครับนี่ ครับติดไม้ดีมากเลยนะครับเหล็กตะไบตีร้อนนะครับนี่ ครับ ก็เป็นมีดคมบางนะครับ เวลาฟันก็จะเข้าดีนะครับเข้ามาฟันไม้ดีนะครับ ติดไม้ดีมากเลยนะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ งานเรียบร้อยนะครับพี่สุชาติครับเตรียมรับได้เลยนะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับคมบางเหมือนเดิมนะครับ คมก็บางชิบนะครับทำให้อย่างดีเลย งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมกับที่เราคอยนะครับพี่ครับ มีวัสดุมีดเหล็กตะไบนะครับ ตีร้อนนะครับ ผิวไฟ ขัดคมให้ขาวๆนะครับ นี่นะครับชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่างนะครับ ได้ครับคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวยงามนะครับดุดุ สวยๆนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ก็เป็นไม้ เหล็กป่านะครับเล่มนี้นะครับ วัสดุนะครับ ขอบคุณครับ